ค่ะพี่น้องค่ะ
เจ็ดนะครับเซียนรุ่น
เซียนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปถือว่าให้รอก่อน
อู้เมื่อวานนี่คือคักคือแน่แท้พากันแตกตึมๆบ่อยู่นี่
รอติดตามกันนะครับ
แตกสามตัวตัวว่าสองตัวหลุดอันละแต้มกับจับบ่ถึง
<laughs>
เซียนลุนสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ
อ่ะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะท่านผู้ชม
วันนี้เพิ่นมีเวลานะครับได้นั่งคุยกันนะครับ
อืม
แสดงความดีใจเมื่อคืนนี่แตกสามตัวตัวใดก็ครับเซียนลุน
ให้ สี่เจ็ดหนึ่งมันออก
สี่เจ็ดหนึ่งมันออกเจ็ดสี่หนึ่ง
มันออกเจ็ดสี่หนึ่ง
ค่ะ
อืมนะครับ
เข้าตัว
เป็นยังไงพี่น้องทักทายเซียนลุนเด้อผู้ใดได้เบิ่งคลิปนะคะท่านผู้ชมเนาะเซียน
มันก็ได้น้ำเนี้ยอยู่ได้ตัวนั่นละ
ค่ะ ค่ะ
ได้ตัวผู้เพิ่นหมุนหกกลับก็ตรงๆก็มี <laughs> ดีใจกันอยู่
ผู้คนถือตรงๆก็หลาย
มีเพิ่นหมุนหกกลับก็หลายเจ้าอยู่
ของเซียนก็ตรงๆเด้อหั่น
ค่ะ
ว่าเลขมันหน่อยหางมีสองหางหมุนหกกลับเขาเจ้าก็ได้ตรงๆไป
ค่ะ อืม เอาผู้ใดที่เขามาติดตามรับชมก็คือ ถ้าปล่อยนี่ปล่อยเมื่อใดค่ะ
เวลามือวันวากพุ่นละ
ค่ะ
ตอนเช้า
ตอนเช้าพี่น้องเดี๋ยว
ตอนเช้าวันวาก
ถ้ารับตัวเลขน้ำกันเนาะ
ยังวันได้เฮ็ดยังให้พักสมองซะก่อน
มื้อนี้มื้อบุญ
<laughs> ให้พักสมองสักก่อน
พักสมองซะก่อนจักมือสองมือ
ค่ะ
มันเดี๋ยวเอาบุญทุกคนนะครับ
ครับ
แต่ว่าเมื่อวานนี่เซียนเพิ่นก็มั่นใจแฮงได้ตัวเลขที่เพิ่น ใส่เอามาให้ เอฟ ซี เบิ่งแหน่บุญธรรม นี่บ่
ผมทำบริจดครับเพราะว่า
เอ้าสิบ่จดจังได ลายเซ็น
เล่มของเซียนก็มีเด้
ลายเซ็น บ่แม่นที่เพิ่นเซ็นอันที่เพิ่นเขียนให้นี่แหม
ดูได้หันอยู่บ่
เออให้เอฟ ซี เบิ่งว่าผู้ใดถูกแน่นะคะ อ่ะใครไม่ได้ดูคลิปนะคะ
บ่แม่นอยู่ในเล่มของ
บอแมนครับผมทำเพิ่นบ่ได้จดให้
จดแล้วก็เอาเอาเน็ต
มีแต่ว่าเล่มของเซียนมีอยู่
ครับ โอ้ครับแต่ว่ามีบ่ครับที่สถิติ
อ๋อ
มีสมุดของอัน
เก่านะครับ
มีอยู่
ครับเอาเอามาโชว์นะครับพร้อมรัฐบาลเจ็ดนะครับ
ค่ะ
วันนี้ อาจารย์นั่นนะครับคือว่าเซียนลุนนะครับของเซียนลุนนะครับเนาะ
วันจันทร์ละ
โอ้วันนี้มีบุญบ้านบ่ครับ
มีอยู่คนเจอป้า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 
อ๋อเดี๋ยวให้เซียนมันไป เฮ็ดบุญซะก่อนเด้อครับเพื่อคอยรับโชคกันนะครับ ในวันจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ มาตำลาวรสเด็ดนะครับ วันนี้มีแนวทางรัฐบาลไทยบ่ครับ
นี่แหละอัน
อ๋อ
เก่านี่แหละ
เป็นชุดเน้นได้บ่ครับ ที่วงกลม
เน้นนี่ละเน้นแล้วมีเท่านี้จนฮอดมือว่าคนละอันนี้ก็ตัดแล้วสามตัวชุดเต็มมันนี่
ครับ
มีเท่านี้จนฮอดมือออกเซียนว่า
ตัดออกมาให้แล้ว เออ
ครับ
นี่ตัดให้ครับ
บ่มีการเปลี่ยนแปลงแม่นบ่ค่ะ
บ่ครับ
อ่ะพี่น้องผู้ใดที่เข้ามานะคะเดี๋ยวจะเอาตำไทยฝาก
อ่ะสำ นี่บ่ครับเป็นชุดแรกนะครับอ่ะ
เอฟซีนะคะ
เลือกสองตัว
ให้แคปหน้าจอนะครับเนาะ คือให้เซียนลุนบ่คือให้เอฟ
เซียนลุนตัวถือเจ้าอยากให้ข่อยเว้าซอยผัดอยากเอาเลขผู้เดียวโอ้ยข่อยก็บ่เอาแล้วแบบนี้เนาะพี่น้อง
อ๋อ โอ้ยอย่าเถียงกันเด้อครับเด้อ
<laughs> ไปน้ำกัน ไปน้ำกันเถียงกันตลอด
อ่ะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยของเซียนลุนนะครับสำหรับตัวเด่นนะครับ เด่นสองรองสามบอกครับ
ครับผม
อืม
เรียกวิ่งละ
เป็นเด็กวิ่งนะครับ
งานวิ่ง
สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับเซียนลุนให้สอง กับสามนะครับ
มาพี่น้อง
จับคู่มีหกชุดบ่ครับ
ครับหกชุดนี่แหละซุ้มเนียน
อืม ครับ เป็นชุดเน้นนะครับหกชุดนะครับ
นั่นก็เป็นอ่ามีชุดรองอยู่สองชุด
ก็มีชุดกันนะครับเนาะ เพื่อโบเป็นการเสียเที่ยวนะครับ จะมีชุดกันให้สองชุดนะครับ ชุดเน้นจะมีเจ็ดสอง เจ็ดสาม แปดสอง แปดสาม เก้าสอง เก้าสาม นะครับจำง่ายๆด้วยครับเด้อเจ็ดสอง เจ็ดสาม แปดสอง แปดสาม เก้าสอง และเก้าสาม นะครับ สำหรับชุดกันนะครับ จะมีสองตัวนะครับ ศูนย์สอง กับ ศูนย์สาม นะครับ รัฐบาลไทยนะครับ
ผู้ใดเข้ามาแคปหน้าจอไว้นะคะ เป็นแนวทางเนาะพี่น้อง ย้ำนะคะ เป็นแนวทางนะคะ
อันนี้เป็นชุดสองตัวบ่ครับ
ครับชุดสองตัว
มีชุดสามตัวบ่ครับ
นี่ครับ
อ่ะ เดี๋ยวมาตามกันสำหรับแนวทางสามตัวนะครับ
เอาชุดตัดเลยเนาะต้องเอาชุดเต็มละ
ครับ เอาชุดเต็มเลยครับ
ชุดเต็มบ่
เอาเน้นๆด้วยครับ ก็เอาชุดเน้นนะครับ
เอาชุดเน้นเลยเนาะ
เอาชุดเต็มว่าเอาอ่ะ
บ่เอาครับ มันหลายตัว
มันหลาย ชุดตัดให้แล้วเอา ตัดให้แล้ว
เอาเน้นๆเนาะครับเนาะ อ่ะ
เพื่อเอฟซีขอยอยากได้บ่ได้แล้วเนาะ
อันนี้ครับ
มันจับเอารถก็ได้หลักร้อยมันก็เป็นหลักร้อยให้อยู่ดอก
ครับ
ค่ะ
สำหรับแนวทางสามตัวนะครับ ต่อกันเลยนะครับ เมื่อกี้ให้สองตัวไปแล้วนะครับสามตัวนะครับ มีทั้งหมดอยู่เจ็ดชุดนะครับ ไม่มีชุดกันนะครับ มีแต่ชุดเต็มๆนะครับ ชุดนี้นะครับ
ตัดออกมาแล้ว
ตัดออกมาแล้วนะครับเซียนบอกว่าตัดให้เน้นๆนะครับ จะมีสองเจ็ดสอง ศูนย์เจ็ดสองนะครับ สองแปดสอง ศูนย์แปดสาม หกเก้าสาม และเก้า
สองเก้าสาม
สองเก้าสามนะครับอุ้ยเหลืออีกชุดหนึ่งนะครับอย่าลืมด้วยครับเด้อศูนย์เก้าสองนะครับ จะมีเจ็ดชุดนะครับ
อันนี้หลักร้อยนะคะท่านผู้ชม อ่ะ มาขอสุดเต็มนะเซียนเพิ่นบ่เอา
ไว้ชุดเต็มเพิ่นสิไว้ไปเทียบเพิ่นจะเอาไว้ไปเทียบกับเพิ่นเตี้ย
เอฟซี เจ๊ตังอยากได้อยู่ เนาะ
ครับ
แม่นไผบ่เอาบ่ว่าพี่น้อง
เอา เอา
เอฟซี
เอาชุดเต็มแคปหน้า
ขอมาก็จัดไป
เอาไว้จะไปเทียบ
จอไว้ด้วยครับเด้อ
นะคะ
ให้แคปหน้าจอไว้นะครับ
ไผบ่ ไผบ่เอาบ่ถูกเด้อเมื่อวานเห็นบ่สามตัวแตกเป็นจังได นะคะพี่น้องเอาผู้ใดที่เข้ามานะคะ
เราไปไปเทียบกับเพิ่นก็ได้
ครับ
ค่ะ
อืม
เพื่อโชคดีเนาะครับเนาะ
บางคนอาจจะว่า
อืมบางเทียเพิ่นก็มีสูตรแม่นฮะเพิ่นมีสูตรของเพิ่นเพิ่นเอาไปเทียบก็ได้
มีหลายคู่หลายชุดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ แต่ว่าที่เอ่อเน้นๆสิเป็นชุดที่วงกลมเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับ
ชุดที่วงกลมนี่สิมีอยู่จักคู่จักชุด
มีเจ็ด
มีทั้งมีเจ็ดชุดแค่นั้น
อืมตัดออกมาให้แล้ว
อ๋อค่ะ
ตัดออกมาให้ว่าง่ายๆ
ครับ
ค่ะ อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ มันหลายชุดพี่น้องซูมซูม
มักชุดได้กระจัดเนาะครับเนาะ
แม่นหามีเลขตรงใจเพิ่น
ครับเพื่อโชคดีนะครับ ไม่แน่นะครับ ไปหยิบลอตเตอรี่ไว้ด้วยครับเด้อ อาจจะโชคดี
มันมีหลายรางวัลเด้ลอตเตอรี่กันเนาะค่ะ
แม่น
ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก็เป็นไปได้นะครับสำหรับแนวทางของเซียน แต่ว่าแตะกอนเคยแตกสามตัวเนาะครับเนาะ
แตกเรื่อยอยู่
อืมครับ
อืม
มือนั้นเฮกันตึมตึม
ความหมายที่ว่าสามตัวนี่เพราะหยังเพราะว่าเซียนน่ะเพิ่นแตกสามตัวบ่อยแม่นบ่คะเซียนพอละค่ะเซียนเอาวาง
แม่นครับ
เอฟ ซี ก็เลยว่าจังใดก็เซียนขอสามตัวบ่ค่ะ
ครับเพิ่นก็ว่าจั่งซั้นล่ะมันก็อยากได้จั่งซั้นล่ะมันได้หลายเนาะ
อืม เนาะ
<laughs> ซื้อน้อยๆก็ได้หลาย <laughs> ซื้อน้อยๆก็ได้หลายบาทเด้
ข้อยก็อยากได้สามตัวคือกันนะ
ครับ
สามตัวมันได้ปลดหนี้ได้เนาะคันตึกถือสามตัวเนาะ
แม่น เพิ่นก็อยากได้จั่งซั้นล่ะเพราะมันคักๆว่าไปก็ได้
ลาวก็แตกสามตัวไทยก็แตกสามตัวแม่นบ่คะเซียน
ครับ
นะคะก็เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อสำหรับผู้ที่ชอบบางคนก็อาจจะว่าหลายเนาะเซียน
แม่น
แต่ว่า เอฟ ซี นี่โทรมาบ่ขาดสายเลยแม่นบ่คะ
แม่นอยู่ครับเพิ่นก็ได้กันคู่คนอยู่
ได้นอนบ่เนาะ
เอฟ ซี ขาประจำเพิ่นได้คู่
บ่
ครับ
คนนั่นล่ะ
ได้นอนบ่คะแตกสามตัวเมื่อวานนี้
โอ้ยนอนดึกอยู่นั่นแหล้ว
รับโทรศัพท์นะ
<laughs>
นอนดึกอยู่พุ่นละเลาะตีหนึ่งตีสองพุ่นละ
ครับเนาะ ครับ
แต่ละมื้อก็ได้
แต่ละมื้อ
อ่ะที่โชว์ไปเมื่อกี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยนะครับสำหรับตำลาวนะครับ วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ ให้รอติดตามนะครับสำหรับตัวเลขตำลาวของเซียนลุนนะครับวันนี้เซียนลุนเพิ่นจะขอตัวไปทำบุญก่อนนะครับอ่ะขอบคุณหลายๆครับ
ครับ ครับผมครับ
ครับขอบคุณหลายๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ อ่าท่านผู้ชมนะคะผู้ใดที่เขามาติดตามรับชมนะคะ ก็ให้รอตำราวในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ วันนี้
อ่ะขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะครับขอบคุณทุกการติดตาม
ไปทำบุญก่อน แล้วก็ขอให้แตกสามตัวอีกนะเซียนเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ที่ได้เข้ามารับชมนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาล
พยายามที่สุดแหละครับ <laughs> พยายามที่สุดแหละเพื่อเอฟซี
พยายามที่สุดนะคะ
ครับ
ครับเพื่อขอให้แตก
อาเซียนเพิ่นกะว่าจะได้ก็บ่ได้ฮู้ตัวออกเลยเนาะ
ครับผม
แต่เฮ็ดมาแล้วมันออกอีหลี
เฮ็ดเฮ็ดมาแล้วมันออกตามตัวเลขเฮานั่นล่ะเนาะมันเฮ็ดออกมาได้จั่งใดก็จับให้
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวให้ถามในสูตรนี่มีหยังพิเศษบ่มันคือเข้าดีแท้แหม
ก็
ให้ถามแหน่
บ่พิเศษล่ะก็คือเก่าล่ะก็พลิกแพลงนำแหน่นิดๆหน่อยๆปรับ
อื ม
แต่งนิดๆหน่อยๆนี่ล่ะ
ค่ะ ตามสถิตินี่ของเซียนนี่มันมันมันหลายคู่ก็จริงเดะแต่ว่าเลขเดินดีได้ไหมคะ
อืมแม่น ครับ
เนาะนะคะ เพราะฉะนั้น
เฮา เฮาเอาแต่อันเก่าบ่ได้มันต้องปรับแต่งมีเคล็ดลับปรับแต่งอยู่แล้วแหม
อืมเทคนิคพิเศษ
<laughs> มันเว้าไปก็บ่ถูกดอก
เอฟ ซี บ่ต้องฮู้ดอกถ้าเอาแต่เลขแม่นบ่เซียน
แม่น
นะคะ
งมงวยในดงเลขพู้นแหล้วผู้ใดเฮ็ดก็ได้
ก็คือ
แต่ผู้เฮ็ดก็ยังงงนะลางเที่ย
ผู้เฮ็ดก็งงในเลขนี่แหละ
งงนั่นแหละจนได้ย่างหนีซะก่อนยังง้อขึ้นมาใหม่พู้นแหละ
ไปพักสมองซะก่อนนะเนาะ
<laughs>
ค่ะอาจะได้ก็คือพี่น้องบ่ต้องถามสูตรดอกความหมาย คือว่าให้ถ้าเอาเลขนำเซียน
เอาตัวไปซื้อเอาโลด
ถึงเวลาเดี๋ยวจะลงให้ขอให้ เอฟ ซี ให้โชคให้มานสุกูสุคน เดี๋ยวรอติดตามในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะเซียน
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ